เอาเพลงให้คุณพจน์ไหม
อ๋อได้
ได้ไหม
ลองดิลองสักเพลงดิ
เอาสักเพลงเนาะ
อ๋อ
ฝากดูแลเพื่อนแม่หน่อยสิ กี่เดือนกี่ปี ก็ดูไม่แก่เลยนะ จะกี่หมื่นวันยิ่งนานยิ่งดูโสภา เพื่อนเพื่อนอิจฉาถือว่าเธอเป็นเพื่อนแม่ ฝากดูแลเพื่อนแม่สักคน สาวสักกี่คน สวยสู้เพื่อนแม่ได้ไหม ฝากให้ดูแล ถึงแม้จะแก่เกินไป แต่ไม่เป็นไร เอาสักหน่อย ลองมาเฉยๆเพราะว่าเพลงมันลงได้เยอะฮะ
อันนี้ อ๋อ อ๋ออันนี้ได้ครับ
เอาข้างหลังเสียบไม้ได้อีกนะฮะไม่เอาเฟกก็ปิด โอ้โหบลูทูธมันจะหมุนไปไหนเนี่ย ตายเลย
เลยโชว์เพลงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ มันหมุนโอ้โหเติมตามมาตะกี้เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์มาหน่อยเนี่ย เอาไอ้นั่นมา
อ๋อนี่เป็น FC ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น FC พจน์คนยโสนะครับเดี๋ยวถ่ายดูหน้า
ไอ้บนน่ะ
FC แต่ละคนนี่
สาดเสียเลย
อ๋อ อันนี้ FC เยอะเลย FC มาเยอะเลยป่ะ
วันนี้ FC มาเยอะนะ
ครับผม
ใช้ตัวนี้ก็ได้ใช้มิกก็ได้ครับ
แล้วตอนนี้กำลังโปรโมทตัวไหนเนี่ย
ชุดนี้ครับ ชุดนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่พูดก็เล่นแยกนะฮะไม่รวมฮัลโหลเอฟเฟกใช้ อันนี้ไม่ ลอง mix ไป อันนี้ก็ลองเอฟเฟกต์
คนมาลุมดูหรือมาลุมด่านะครับเยอะจริงๆนะเดี๋ยวดู ผมต้องการันตีนะครับว่า แฟนคลับปานัทที่แน่นหนาจริงนะครับ
นี่ก็ไม่ยากแค่นี้เองพี่
มาเยอะเลยมาจากไหนมาจากไหนครับ
มาเยอะก็ <laughs> มาจากบางนา
อ๋อจากบางนา
<laughs> FC บางนา FC บางนา
FC บางนานะครับ อันนี้
ติดตามเขามาอยู่เรื่อยเลย
อ๋อ มาดูฟังเสียงนะ อันนี้ FC
เสื้อขาวเลยติดตามเขาอยู่เรื่อย
อ๋อ
เสื้อขาวเนี่ยติดตามเขาอยู่เรื่อยเนี่ย
คนไหนคนไหน อ๋อคนนี้ด้วยเหรอคนนี้มาด้วยกันนะครับ FC นะครับ
ตอนนี้เล่นนี่เลย
FC มาจากไหนครับ
บางนาครับ
มาจากบางนานะครับ ผมก็มาหลายที่นะครับ วันนี้เต็มหน้าร้านนะ <laughs> ผมถ่ายบรรยากาศนะครับ วันนี้ต้องดู กันยาวๆนะครับ เพราะว่ามาอัปเดตร้านป่านัดนะครับ
อาจจะ กระเดิดกระเดิดหน่อย
อาจจะไม่ได้คุยอะไรนักหนาเน็ตเป็นไรเปล่าวันนี้
ฮะ
เน็ตมันไม่เป็นใจใช่ไหม
มันที่นี่ที่เดียวที่อื่นก็ไม่เป็นนะ
อ๋อ
ตลาดไทยก็ไม่มีปัญหามีที่เนี่ย
เดี๋ยว FC โมโห FC ลุมนะเนี่ย
ฮะ FC
FC โมโห FC รอ
ขยาย ยุบ กลับ ปุ่ม ถัด
เนี่ยนะครับร้านปานัทก็จะประกอบด้วยแอมจิวเป็นหลักนะครับแอมจิวนะครับ แล้วก็จะเป็น ลำโพง บลูทูธนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับนี่
อะไรครับ
ทุกคนก็มาฟังเสียงนะครับ มารอฟังเสียงแต่วันนี้สัญญาณเน็ตค่อนข้างจะ ไม่ค่อยโอเคนะครับ ที่ตลาดสังกะสีนะครับ
มาจัดชุดนี้หน่อยสิ โอ้โหแต่ละเครื่องเล่นอะไรไม่ได้เลยเว้ย ยิงเพลงเปิดได้เยอะวันนี้จำกัดเรื่องเพลง คือตัวนี้มันได้หมดเลยไงอ่ะ ตั้งเอฟเฟกต์ไปแล้วก็เล่นเลยฮัลโหล ตั้งตัวนี้12 นาฬิกาแค่นั้น ฮัลโหลเช็คทดสอบเช็คว่าผู้นี้ยาวขึ้นไมค์จะวิทย์ ฮัลโหลเช็คทดสอบเช็คว่า ชื่อเนี่ยเอฟเฟกต์ฮัลโหลเช็คทดสอบง่ายๆเอฟเฟ เล่นได้เลย Echo Echo ไป02กดล็อกจะเป็น Echo แล้ว เทคว่าเพลงก็ ตัวนี้เล่นได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ไฟบ้าน ระบบสเตอร์ ไม้แยกเล่นฮะ2ช่องสบายๆถ้าตัวนั้นจะเป็น4ตั้งเอฟเฟกไปที่09แล้วกดล็อกเลยนะไม่ล็อกมันจะตีกลับนะครับตอนนี้เป็นเอฟเฟกต์แล้วฮัลโหล take one two แค่นี้เล่นได้แล้ว แค่ตัวเดียวจบเลย วันนี้ไม่ได้เอาดอกรถยนต์มาเล่นดอกบ้านเลย
อันนี้ดอก
ไอ้ชุดนี้ทั้งชุดเลย
ป๋าวันนี้ขับดอกอะไรบ้างครับ
วันนี้เล่น18 นิ้ว4 ดอกเลยครับผมแล้วก็กลางจริงๆต้องมี4 ใบไงพอดีเขาก็ยืมไปใช้ช่วงสงกรานต์แล้วก็เลยให้ พระเขาก็ยืมไป
วันนี้เลยขับตัวใหญ่เลยนะครับ
ครับผมโดยปกติแล้ว
ส่วนมากตัวนี้จะขับ ดอกลำโพงรถยนต์จะดี
ตัวนี้จะเล่นได้ตั้งแต่4 โอห์มเนี่ยดอก4 โอห์มเนี่ย
อ๋อตัวนี้นะครับ
นั่นน่ะได้4 ดอกเหมือนกันได้4 ดอกเหมือนกัน
ครับผม
ช่วงสงกรานต์ลูกค้าไปเล่นกันเยอะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเปิดไม่ได้ทั้งวันฮะ
อ๋อครับ
ไม่ต้องกังวลเลยนี่พี่เขา
อืม
ไปไหนเนี่ย
อ๋อ
ซื้อไป3 ชุดแล้วนะ
โอ้โห
วันนี้เอาชุดนี้ไป
อ๋อคนนี้คน
เฮ้ยอาร์ตสายตัวใหม่มีไหมเนี่ย เอาตัวใหม่พี่เข้าไป
เดี๋ยวนะครับขอโทษแป๊บนึงครับ
มีครับมี ครบชุดเลยนะ ผมชุดหน้าสายแบบสายอะไรเช็คด้วย
มาจากไหนครับ FC
ก็ไม่เกี่ยวกับรถไหม
ผมมาจากสาธุประดิษฐ์ครับ
อ๋อครับสาธุประดิษฐ์อยู่ใกล้ผมนี่นาผมอยู่แถวเจริญกรุง103ครับ
อ่า เหรอ แต่ผมก็มาหามาเล่นกับแก
อ๋ออ๋อครับผม
สองสามรอบแล้ว
ไม่รู้ว่าเสียบกับไฟ
อ๋อครับผมครับ
แต่เพิ่งจะเจอ
ขาว
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่มาให้
ป๋าวันนี้วุ่นวายน่าดูนะ
อะ
วันนี้วุ่นวายนะ
ครับก็พอสมควรเหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยได้คุยเลย
อ๋อครับ
ตัวนี้นี่โมเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ลูกค้ามาซ่อมครับ
วันนี้ถ่ายบรรยากาศแล้วกันนะครับป๋าก็มีอุปกรณ์
วันนี้แทบไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อครับผมเป็นอุปกรณ์เสริมที่มาเสริมให้ ลำโพงที่ธรรมดาไม่ธรรมดาขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือตัวเนี้ยล่ะมันเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อืม
บางคนก็ว่ามันได้จริงไหมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ให้ FC หรือว่าผู้ติดตามของคุณพจน์นะครับ
ครับ
ดูจาก เนี่ยที่ลูกค้าเนี่ยแหละ
ใช่ใช่วันนี้ลูกค้ามาเยอะ
เพราะว่าผมไปขายที่ไหนไม่เคยเหงา
<laughs> ครับผม
นี่ยืนรอตั้งนานเลย
โอ้โห
แล้วก็ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์ด้วยแล้วก็
ครับ
จริงๆไม่ค่อยได้มีเวลาเลย
ครับผม
แต่ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับอย่าง ล่าสุดที่ตลาดไทยน่ารักมากเลยอ่ะมาจากสุพรรณมาจากเชียงรายและที่น่ารักที่สุดก็มีพี่คนหนึ่ง เอากล้วยไปให้ผมจากวังน้อย
อ๋อ ขอบคุณ
เอากล้วยไปให้ครับแกอยู่
ครับ
อุตรดิตถ์หรือพิษณุโลกเลยจำไม่ได้มันนะ
ครับผม
แบกเอากล้วยไปให้แล้วก็ FC จากฝั่งลาว ก็โทรมาอะไรเงี้ยแล้วก็ ทางกัมพูชาด้วยแล้วก็
ครับผม
ทางเพื่อนๆทางพม่าอีก
ครับผม
ครับผม ก็ต้องขอบคุณทางช่องทาง ของคุณพจน์ด้วยที่ ทำให้คนรู้จัก
ครับผมวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศนะครับป๋าก็อาจจะไม่ได้คุยอะไรมากมายนะวันนี้
ครับผมก็ส่วนมากก็จะเดิมๆที่ว่าลูกค้าก็รู้เยอะแล้วครับผมว่าแต่ตอนนี้ว่าผมจะไม่ค่อยได้เอาไอ้ชุดเนี้ยมา
อืม ครับ อันนี้เอาตัวใหญ่มาเลยนะครับวันนี้
ครับเพราะว่ามันเรื่องเนื่องจากเอามาแล้วมันเต็มรถ
โอ้โห
พอมันเต็มรถแล้วมันกินพื้นที่แล้วพวกนี้จะมาไม่ได้เพราะตอนนี้ลูก อย่างงานตัวเนี้ย
ครับผม
อย่างงาน DIY ตัวเนี้ย
เห็นว่าขายดีมากแต่ป๋านะ
เยอะเลยครับผมเนี่ยลองตัวนี้ก็ได้ ครับผมขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากมากครับ
โอ้ครับ
ครับครับพี่โทรหาเลยแล้วก็เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ ครับผม เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ เป็นตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็เป็นลำโพงน่าจะเหมาะกับ สงกรานต์เลยนะป๋านะตัวนี้
ตัวนี้โอ้โห
Bluetooth mode.
ตัวนี้สงกรานต์ได้เลยเนี่ย
ทิ้งลำโพงเลยเหรอ
โอ้โหอย่าทิ้งชนะ มาแชลนะ
ผมบอกได้ตัวนั้นน่ะได้ทิ้งมาเชล
ซื้อ 3,800ทิ้ง 30,000 เลย อันนี้ก็ร้องคาราโอเกะได้นะ
อ๋อ
ครับอันนี้ร้องคาราโอเกะได้ แต่ผมปวดหัวก็ไอ
ปวดหัวกับสัญญาณเน็ตนะครับวันนี้
เป็นอะไร
ลูกค้าก็รอฟังเสียงนะ
นี่เหมาะสำหรับสงกรานต์ วันนี้8 นิ้วคู่เอามา2 ใบวันนี้ลูกค้ามาจากสุพรรณยกไปหมดเลย
อ๋อ
เลยไม่ถึง ก็ติดต่อสอบถามทางช่องทางนี้เลยนะหรือทางเบอร์โทรศัพท์หน้
เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอนะครับ
าจอได้เลยครับ
ครับผมวันนี้ก็ให้ฝากความรู้สึกถึง FC หน่อยครับฝาก
ก็ถ้าไม่มี FC ไม่มีคุณก็ไม่มีวันนี้นะฮะก็ หลายๆเราไม่ต้องออกมาตามตลาดนัด
ครับผม
ครับผมแล้วก็ FC หลาย ๆ ท่านอย่างจากเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยจาก FC ทาง ชุมพร ส่งกะปิมาให้อย่างเงี้ย <laughs> คือ เช้าๆก็มี FC โทรหาแล้ว
ครับผม
ครับผมน่ารักมากเลยแล้วก็
ครับผม แล้วช่วงสงกรานต์ไปไหนป่ะ
โอ้โหต้องหลังครับเพราะว่า ตอนนี้ยังส่งลูกค้าไม่ต้องเร่งให้ทันสงกรานต์ครับผม ก็ต้องขอบคุณนะเพราะว่า
เดี๋ยวเราเข้าใจพอเราก็
ทั้ง FC ทั้งผู้ติดตามใหม่ทั้งเก่าด้วยครับผมแล้วก็ โทรมาทักทายบ้างอะไรบ้างแล้วก็ซื้ออย่างตะกี้เงี้ยซื้อแล้วซื้ออีกอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเครื่องเสียงอ่ะ
ครับ ซื้อแล้วซื้ออีกครับ
มันไม่มีอะไรที่ว่าดีที่สุดหรอก
อืม
เพียงแต่ว่าอันไหนที่เราถูกใจที่สุดแค่นั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าถามไม่เทียบราคาแบบเนี้ยกับคุณภาพแบบเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์ได้เยอะนะว่าชั่วโมงนี้ ทุกอย่างแพงหมดอ่ะทุกอย่างแพงหมดอ่ะแล้วอย่าง เงี้ยมันมีตัวตนครับไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องกังวลเลยฮะว่า
ก็มารับฟังเสียงได้นะครับตลาดไทแล้วก็ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะที่ตลาดไทแล้วก็ตลาดสังกะสี
ครับผม
แล้วก็แจ้งนิดนึงว่าร้านผมอยู่ที่ท่าเรืออยุธยาบางทีอย่างวันนั้นมาจากอุตรดิตถ์อ่ะ
ครับ
มาที่ตลาดไทเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ก็พอดีเขากลับก็เลยแวะหาอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
ครับผมก็อย่างนี้ต้องมีสาม แล้วก็จะไปหาผมที่ตลาดท่าเรือ
อืม
ก็อย่าไปวันพฤหัสกับวันอาทิตย์
ครับผม
เพราะวันอาทิตย์ผมจะมาที่นี่
อ๋อครับ
ตลาดไทยวันพฤหัสครับผม
ครับผม อืม
รอแป๊บ
<laughs> อ๋อลูกค้ารอนะครับเดี๋ยวโอเคครับป๋าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผมก็เที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขนะครับปีใหม่ไทยเราแล้วก็
ครับผม ครับผม
สำหรับคุณพจน์อย่าลืม
ครับ
ไปหา
คุณแม่ครับเดี๋ยวไปหาครับผมขอบคุณนะครับป๋าขอบคุณ
คุณแม่ใช่ไหมก็ ครับผมน่ารักตลอด
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณทุกๆคน